สวัสดีครับผมผม PeawPeaw นะครับ ช่องผมจะเน้นเกี่ยวกับ Minion เป็นหลักนะครับ POE สอง จะเปิด Early Access ในไม่อีกกี่วันข้างหน้านะครับ เราจะมาพูดกันในหัวข้อสาย Minion เล่นคลาสเสริมอะไรดีคลาสหลักๆที่คิดว่าสามารถเล่นสาย Minion ได้นะครับ หลังจากที่ จี จี ปล่อย passive คลาสเสริมออกมา คิดว่ามีแค่ Infernalist กับ GemlingLegionnaire นะครับ เรามาเริ่มที่ Infernalist กันก่อนนะครับ Infernalist นี่เหมือนเป็นคลาสออกไปทางสายเวทมากกว่านะครับ แต่เหมือนทำกึ่งๆ มาให้เล่น Minion ได้ก่อนรอก่อนที่ Necromancer จะมา มาเริ่มที่ passive ที่ หนึ่ง กันก่อนนะครับ ไอ้ passive Alternate Fate นะครับ passive นี้ไม่มีอะไรมากเลยครับ เราก็ไอ้ damage พวกธาตุต่างๆ เราเอาไฟไปรับ เราก็ทำ resist ไฟสูงๆ ส่วนอันล่างก็ทำกัน chaos สูงๆ ถ้ามันมีพวก passive Divine Fate เหมือนใน POE หนึ่ง ที่ทำแบบ Max Resist Chaos สูงๆ น่าจะทำให้ถึกมากๆนะครับ แล้วเหมือนมันจะเล่น combo กับไอ้ passive ที่เป็นเกาะใช้เกาะรับไฟตรงนี้ได้ เดี๋ยวผมหาดูแป๊บนึง ตรงนี้นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เกาะรับ damage Taken from hit นะครับ ที่เป็นฮิต ซึ่งมันดู passive แล้วมันดูไกลไกลกันมาก ผมดูทรงแล้วมันน่าไม่น่าจะไม่คุ้ม ส่วน passive ที่ สอง ก็น่าจะเป็น Hellhound นะครับ ที่ จี จี บอกมาแล้วนะครับว่า passive ตัวนี้จะไม่สำรองสปิริตก็คือเราสามารถเปิดฟรี e-sport ได้เลยครับ อย่าใส่ gem ใส่อะไรกับมันแบบปูยี่ปูยำก็ได้หมดนะครับ แถมเกิดใหม่เรื่อยๆอีก ส่วน passive ที่แบบน่าจะเป็นข้อดีอีกอันหนึงก็อันนี้เลยครับ By that view Reserve ก็คือเราเปิดออร่าหรือเปิดอะไรก็ได้ ที่ทำให้ Reserve เลือดเรานะยี่ห้าเปอร์เซ็นต์จะได้ Spirit ต่อ Maximum Life ยี่ห้าเราก็เน้นหาของเพิ่มเลือดเพิ่มอะไรให้มันเยอะๆ ส่วน passive สุดท้ายที่ผมจะอัพ ผมน่าจะอัพไอ้ตัวเนี้ย เพราะว่าเราเปิดไอ้ตัวนี้แล้วใช่ไหม อย่างน้อยเราก็ได้ Energy Shield มาช่วยในการป้องกัน ซึ่ง mana ผมคิดว่าไม่คุ้ม ส่วน passive อื่นๆ มันไม่ค่อยเกี่ยวกับ มันก็เกี่ยวกับ build Minion แหละ แต่ผมมองดูว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันออกไปทางแบบกึ่งๆ เล่น เอส ไอ เอส คู่กับ Demon Form อย่างเงี้ย เพราะว่าถ้าเรายาวอัพ Demon Form อ่ะ เราต้องมีไอ้พวก Passive เสริมไอ้ เสริมไอ้มันจะไอ้ มันเรียกว่าอะไรวะ เรียกว่าไอ้ Infernal Flame Infernal Flame เราต้องอัพไอ้พวกนี้เพิ่มด้วย ซึ่งผมมองดูแล้วมันมันไม่คุ้ม ส่วน passive หลักๆ ในการอัพอะที่ปล่อยออกมานะ ตอนนี้มันยังไม่ครบ Heart Witch ก็น่าจะเริ่มจากตรงนี้นะครับ เริ่มจากมันเป็น node เกี่ยวกับ minion ผมมาทางเลือดนะ ผมเน้นให้มันอยู่รอดก่อนช่วงแรก เพราะทางนี้เหมือนจะเป็นออกแนวไฮบริดก็คือมี spell damage อะไรเข้ามาด้วย แต่ผมจะไปทาง minion เลย แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ ส่วน ส่วนตรงนี้ผมไม่เอา <laughs> อันนี้น่าจะอัพเกิน น่าจะมาตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้ ผมมองว่ามันมี spell ด้วย เอา stat ดีกว่า แล้วก็ขึ้นมาหลักๆก็คือเราเราต้องรีบขึ้นมาเอาไอ้ข้างบนนี้ครับไอ้ passive พวกเนี้ย Minion Reduce Reserve ก็คือลดเกจ ในการใช้สปิริตลง กับไอ้ตรงเนี้ย ลด Damage Physical Reduce พวกเนี้ยกัน Chaos เพิ่ม Area อันนี้น่าจะออกไปทาง build แบบ Poison ซึ่งอัพอัพไปเถอะ กับตรงเนี้ย ที่กันธาตุกัน Mag Resist พวกเนี้ย แล้วก็น่าจะไล่ลงมา ไอ้ passive ที่ผมคิดว่าไม่ว่าไอ้ Gemling กับ Infernalist ที่น่าจะน่าจะอัพนะ คือไอ้ตรงนี้เลยครับ ไอ้ตรงนี้คือมันเป็น รู้สึกว่ามัน มันดีมากๆอ่ะ ขนาดผมเล่น ผมจะเล่น Infernalist ผมยังคิดว่า ไอ้ตัวนี้มันคุ้มค่าที่ที่จะลงมาเอา ก็คือเพิ่ม regen ให้เพื่อนสองเปอร์ต่อ maximum life ของเรา ซึ่งเราเล่น build Infernal เราเล่นเป็น build แบบยัด stack พวก เพิ่มเลือดเพิ่มอะไรอยู่แล้ว เพื่อเอาสปิริตให้มันเยอะๆไปเลย ส่วนทางผ่านก็มีไอ้ตัวเนี้ยเพิ่ม regen เพิ่มเกราะ เพิ่มเกราะ ไอ้นี่เพิ่ม strength มีทางผ่านตรงนี้อีกก็คือเพิ่ม increase aura effect aura skill หรือจะมาอีกตรงนี้ก็คือเพิ่มเกราะ กับ ตรงนี้ที่มีมี regen แต่ถ้าเป็น Infernalist มาเอาตรงแค่ตรงนี้ก็น่าจะพอ มันมีอีกตัวนึงนะตรงเนี้ย ตรงนี้ก็คือเพื่อนได้ Attack Speed หลักๆ Infernalist ก็น่าจะมีแค่นี้แหละครับ ต่อไปก็ Gemling นะครับ Gemling นี่ ผมมองว่าเป็นเป็นคลาสที่แบบเอาไว้เล่นท้ายเกม เล่นช่วงแรกไม่น่าไหว น่าจะบิ้วแตกกันทุกคนน่ะ คือถ้าเอา Gemling มาเล่น Minion นี่แบบหนังหนังชีวิตผมบอกเลย ช่วงแรกก็น่าจะดีหน่อยก็คือมาตรงเนี้ย เดี๋ยวผมพูดเรื่อง skill ก่อนนะครับ ลืมไป skill หลักๆของ Gemling ที่เอามาเล่น Minion ได้ก็คือนี่เลยครับ เพิ่ม Quality Gem Quality ไอ้ skill gem อันนี้มันโดน nerf นะ ใน preview มัน สิบสอง เปอร์ จี จี พอปล่อย passive ออกมาโดน nerf ไป สอง เปอร์ เหลือ สิบ เปอร์ กับตรงเนี้ยเพิ่ม all level skill บวกหนึ่ง แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยถ้าคนเล่น Gemling เป็นตัวแรกนะครับ แนะนำให้มาทางนี้ดีกว่า ลดพวกไอ้ใช้ ไอ้ตัวนี้น่าจะใช้ เวลาเราเปิด gem อะไรใช่ไหมมันจะมี require requirement ใช้ int ใช้ strength ไอ้ agi หรือไอ้ strength เท่าไหร่อย่างเงี้ย ส่วนมากพวก build minion อ่ะมันจะเป็น gem int ส่วนไอ้ Legionnaire มันจะเป็นออกแนว dex strength มากกว่า แต่ถ้าเราอัพตรงเนี้ยมันจะใช้ high attribute เราก็คือ strength อ่ะเราก็อัพ strength ให้มันเยอะๆไปเลยได้เลือดด้วย มันจะใช้ strength ในการใช้ gem แทน กับตรงนี้ก็คือได้ได้ double stat แต่ถ้าแบบเรามีของมีอะไรแล้วเยอะเราก็ขึ้นมาตรงเนี้ย กับไอ้เลขห้านี่ gem studded เนี่ย ผมว่ามองมองว่ามันดีมากเลยนะ มันเหมือนสำเนา skill เราออกมาอีกชุดหนึ่ง แล้วก็ใส่ gem อีกรูปแบบหนึ่ง เหมือน Spectre เรามีสองแบบอย่างเงี้ย เราอีกตัวหนึ่ง melee อีกตัวหนึ่งตีไกลอะไรแบบเนี้ย แต่ตอนนี้ณตอนนี้ผมมองว่าไอ้ Spectre มันยังไงล่ะ มันยังยังไม่รู้ว่าตัวไหนเก่งไม่เก่ง พวกโครงกระดูกอะไรอย่างเงี้ย เรายังไม่รู้ว่าเออตัวไหนดีไม่ดีอย่างเงี้ย เราต้องรอต้องรอเปิดเนี่ยถึงจะลองได้ ส่วน Passive Skill Tree เนี่ย ถ้าจะเล่นเป็นตัวแรกผมไม่แนะนำนะ Gemling แต่ถ้าใครอยากเล่นก็ก็น่าจะเล่นได้แหละ ก็ก็หนังชีวิต คือเราต้องต้องลากเส้นมาตรงเนี้ย แล้วก็มาเอา regen ให้ไวที่สุด เพื่อช่วยลูกๆ minion ของเราแล้วก็ขึ้นมา เพื่อเอาไอ้ตัวนี้ให้ให้ไวที่สุด ไอ้พวกกันธาตุกัน chaos ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ซึ่งผมคิดว่าน่าจะมี node minion เพิ่มอีกนะ เพราะว่า จี จี ยังไม่ยังไม่เปิดเผยทุกอย่าง มันมี node minion ตรงนี้อีกที่หนึ่ง ซึ่งผมคิดว่าแถวๆนี้มันก็น่าจะมีอีก ที่เกี่ยวกับ minion แต่ ตรงนี้ตรงนี้น่าจะเป็นพวกเพิ่มเลือดเพิ่มอะไรหรือมั้ง ส่วนแถวแถวนี้มันถ้าจะเล่นถ้าจะเล่น Gemling อ่ะผมดูว่ามัน มองว่ามันไกลเกินไปไม่คุ้ม แถวนี้ให้พวก class witch พวก Elemental Lich ดีกว่าไอ Infernal Lich ดีกว่า อันนี้ minion เกิดไวขึ้น แล้วเราจะได้รับ สามเปอร์เซ็นต์ regen ต่อ minion ที่เกิด อันนี้น่าจะเอาไปเล่นแนวแนว Zoomancer พวก skeleton เน้นจำนวนเยอะๆ พอมันตายแล้วมันเกิดเราก็จะได้ regen แต่ถ้าแบบเล่น pure Spectre ไม่น่าอัพอะ สำหรับ ให้ผมเล่นคลาสไหนเป็นคลาสแรกผมน่าจะเล่น Elemental Lich นะ เอ้ยไม่ใช่ Infernal Lich เป็นคลาสแรก พอมองดูว่ามันมันน่าจะเล่นง่ายกว่า Gemling Gemling นี่ต้องมีของมีอะไรให้มันก่อนค่อยไปเล่น แต่ผมน่าจะเล่นแน่ๆแหละ Gemling น่าจะท้ายๆอ่ะ ท้ายๆแบบ end game เลยค่อยกลับมาเล่น สุดท้ายนี้ก็ขอฝากช่องผมด้วยนะครับ กด ติดตาม กันด้วยนิดนึง <laughs> อย่าถึงเอาให้ถึงสักแบบ ห้าร้อยคนก็พอตอนเนี้ย ก่อนจากไปผมขอฝากอะไร ไว้สักคำนะครับ ดี โฟร์ bad ครับ
D four dog shit. Stopped playing months ago, but I still smell it. Yeah. D four dog shit. What about it didn't suck? Can't stop thinking I got fucked.